Let's get to work.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ อาเซเศร้า อี พี สาม นะครับ สำหรับวันนี้เป็นโปรแกรม ลีกคัพเนาะ คาราบาวคัพ รอบสอง เหตุผลที่เราต้องเล่นรอบสอง เพราะว่าปีที่แล้วเราจบที่แปด เราก็เลยมาเตะรอบสอง โดยที่ทีมใหญ่ไม่มีใครเตะเลย ก็ผลออกมาเป็นทีมเราทีมเยือนเอาชนะไปได้ศูนย์ประตูต่อหกนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ โอเค เหมือน เหมือนเป็นอะไรที่แบบเรียกฟอร์มความมั่นใจอะไรหลายๆอย่างให้กับตัวผู้เล่นเองแล้วก็อะไรหลายๆอย่าง ซึ่งถามว่าจริงๆนัด นัดแบบนี้เราก็กำลังรอคอยนัดแบบนี้อยู่ที่ว่า ที่ว่าเราเปิดซีซั่นมาแบบแพ้ไปสองนัดอะไรเงี้ย แล้วเราต้องการเรียกความมั่นใจอีกทั้งยังแบบมีโอบาหรือลากาเซตที่แบบป่วยโควิดมาแล้วก็ยังไม่ได้เล่นให้กับ ยังไม่ได้ลงตัวจริงให้กับทีมเลย ตั้งแต่ตอน pre-season ก็กลับมามีชื่อแล้วก็โอบาเมยองแฮตทริก แล้วก็ลากาเซตยิงไปหนึ่งลูก สำหรับเกมนี้ได้ดูแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ก็ถือว่ามันมันก็ต้องใช้คำว่าอะไรอ่ะคือเกมนั้นเนี้ยมันก็สำคัญแหละที่ที่อาร์เตต้าคงคิดว่าถ้าไม่สามารถที่จะจะคว้าโมเมนตัมที่จะเปลี่ยนแปลงทีมได้อะไรบางอย่างเนี่ยมันมันโดยเฉพาะเป็นนัดที่แบบบอลถ้วยแล้วก็แบบเจอทีมที่โอเคเป็นรองกว่าเราอะไรเงี้ยแล้วก็สามารถทำผลงานได้ดีแล้วก็แบบแนวรุกเราปลดล็อกทุกคนก็คืออ่าโอบาเปเป้ลากาซาก้ายิง อืมซึ่งซึ่งซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมามันก็โอเคเลยแหละว่าว่าโอเคมันก็ต้องโอเคแหละเพราะว่ามันหกศูนย์น่ะอืมก็คือจริงๆก็จะบอกว่าอาร์เซนอลกลับมาแล้วไหมก็ยังตอบไม่ได้หรอกเพราะว่าระดับบอลที่ตอนนี้ที่เราเจอวันนี้มันเป็นมันเป็นเวสต์บอมที่
ชุดรอง
ชุดแบบชุดรองอ่ะตัวจริงที่เราเห็นที่ดูมีทรงเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวบทสน็อตการ์ดซึ่งก็ก็ตามสไตล์อ่ะวันนี้ก็คือเวสต์บอมเขาก็เล่นเล่นเกมของเขาแต่ว่าเกมรับเนี่ยมันก็เหมือนกับเขาก็ยืนค่อนข้างจะหลวมอะนะมันก็เลยทำให้เราสามารถเล่นบอลตามช่องได้ค่อนข้างง่ายมากแล้วก็เป็นสิ่งที่อาร์เซนอลน่าจะถนัดอยู่แล้วเรื่องการเข้าทำจังหวะหนึ่งสองหรืออะไรก็ตามเนี่ยการจ่ายบอลแนวลึกวันนี้ก็ก็โอเคหมดไม่ว่าจะเป็นเปเป้ที่จ่ายลูกให้โอบาเมยองอันนั้นแต่ว่าออกหลังไปก่อนหรือว่า หรือว่าจะเป็นจังหวะแบบชิ่งหนึ่งสองของโอเดการ์ดวันนี้ที่ลงมาแต่ว่าโอเคก็ได้เล่นอยู่ประมาณหกสิบนาทีนะเพราะว่าเหมือนก็ยังยัง ยังไม่เต็มร้อยหรือว่าเขาจะเก็บไว้เจอตอนซิตี้เนี่ยอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ก็พักตัวด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าคิกอ
ใช่ใช่
มีปัญหานิดนึงหมายถึงแบบเท่าที่เห็นคือหลังยังมีปัญหานิดนึงที่แบบว่า
อ่า
เรื่องลูกการจ่ายบอลอะไรสเปซสปะยังพอมีอยู่บ้างแต่ว่าเข้าใจได้เพราะยังเป็นแบบอ่ะโคลาซินักหรือว่าที่เล่นเซนเตอร์อะนะ
อ่า
แล้วก็เป็นแบบอ่ะแบบแชมเบอร์ที่อ่ะเรื่องพวกนี้อาจจะยังพอมีบ้างแต่ว่าอ่ะเราพูดถึงประทับใจก่อนประทับใจวันนี้คือ เราชอบแรมเดลนะเท่าที่ดูอ่ะ
อ่าใช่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 เหมือนกันเหมือนกัน
เรารู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่ามันหนึ่งคืออ่ะเซฟเซฟก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ เซฟเรารู้สึกเฉยๆเพราะว่ามันก็เป็นลูกที่ควรเซฟได้แต่ว่า เรื่องการใช้เท้าหนึ่งละที่รู้สึกว่าอ่ะมีการออกบอลยาวหรือว่าตอนที่โดนกดดันสามารถกล้าเล่นกล้าทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วสองคือ การสั่งเพื่อนการชี้การบอกว่าเล่นตรงนู้นเล่นตรงนี้การ instruct ว่าไปทางไหนอะไรเงี้ยมันทำให้กองหลัง คลายความกดดันได้เล็กน้อยอะไรเงี้ยโอเคจริงอยู่ที่เจอมันเป็นทีมแบบชุดเล็กของเวสต์บอมแต่ว่าเรื่องแบบเนี้ยมันเป็นอะไรที่อ่ะเป็นทิศทางที่ดีที่ที่จะสามารถแบบเป็นเหมือนเหมือนอะไรพื้นฐานที่มันจะต่อยอดไปได้อะการแบบการสื่อสารหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอย่างโอเดการ์ดเงี้ยก็ก็รู้กันอยู่อะหมายถึงแบบว่า ก็เล่นด้วยกันมาแล้วอะพอมานัดนี้ก็คือเหมือนกับเหมือนกับไม่ได้ไม่ได้ไปจากทีมขนาดนั้นอะก็เป็นส่วนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการลงมาเล่นแบบลายสองที่เป็นแบบลายลงมาล้วงบอลเกมรับส่วนหนึ่งหรือว่าอาจจะเป็นการที่แบบ เออพาบอลหรือจังหวะชิ่งอะไรเงี้ยก็คือก็คือเหมือนเหมือนก็เหมือนเดิมอ่ะเหมือนเหมือนจังหวะแล้วก็มีลูก assist ลูกหนึ่งอืมซึ่งซึ่งเราก็รู้สึกว่าตรงนี้มันก็เป็นมาตรฐานที่ดีแล้วก็อย่างน้อยคือ ไอ้สามสิบกว่าล้านเนี่ยมันใช้ไปโดยที่แบบว่า เหมือนมันเป็น safe bet อะเป็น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 เงินที่ spend ไปแล้วเราชัวร์ว่าไอ้ตัวนี้มันจะแบบ ไม่มากก็น้อยอะมันบวกแน่นอนอะเพราะว่ามันเคยมีผลบวกมาแล้วอะมันคงไม่แย่ไปกว่าที่เคยเป็นหรอกอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะโอเดการ์ดส่วนหนึ่งแล้วส่วนอ่ะที่เราไม่ชมไม่ได้ก็โอบาสำหรับวันนี้ก็เรารู้สึกว่าเรื่อง อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มันมันกินที่เขาเรียกว่าอะไรอะโอเคเรื่องสภาพร่างกายอะไรอย่างเงี้ยอาจจะยังไม่เต็มร้อยดูจากทรงแล้วก็ยังมีเหนื่อยๆบ้างแต่ว่า สัญชาตญาณอะไรบางอย่างรู้สึกว่าเหมือนได้ปลดล็อกมีลูก tap in มีลูกจ่ายแล้วก็มี ลูกที่เป็น signature ของตัวเองอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าแบบอ่ะเขาอาจจะยังไม่ได้แบบ fully back ขนาดนั้นหรอกเพราะว่านี่ก็เกมเดียวอะนะแต่อย่างน้อยสำหรับตัวเขาเองอ่ะมันน่าจะช่วยอะไรบางอย่างได้ แบบไม่มากก็น้อยแน่นอนอ่ะสำหรับแบบแฟนบอลเองด้วยที่ไปตามเชียร์ที่อ่าเวสต์บอมอ่ะนะก็ก็รู้สึกว่าอ่ะมันเป็นอะไรที่แฟนบอลสมควรได้รับไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลที่นู่นหรือเราเองก็ตามอะไรเงี้ย ถึงแม้ว่าแท็กติกอะไรบางอย่างอาจจะมีปัญหาบ้างก็ แต่ว่านัดนี้มันก็ควรเป็นนัดที่ต้องมีอ่ะมันเป็นนัดที่จำเป็นต้องมีอย่างเงี้ยไม่งั้นมันก็จะสูญเสียโมเมนตัมยาวอืม
ด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าเวสต์บอมเนี่ย ตอนเล่นเกมแล้วของเวสต์บอมวันนี้ค่อนข้างจะจะมีปัญหาเหมือนกันในการที่ พื้นที่ระหว่างที่เป็นตัว กองหลังกับกองกลางเนี่ยมันมันมันมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะมากแล้ว ช่องในการจ่ายบอลเนี่ยค่อนข้างเยอะโดยพออาร์เซนอลเล่น สี่สองสามหนึ่ง เนี่ย มันกลายเป็นว่าแผงที่มันยืนตรงกองกลางสามตัวแล้วเป็นหน้าเป้าโอบาเนี่ย มันทำให้มันมีพื้นที่มากขึ้นแล้วมันให้เล่นง่ายพอเล่นง่ายทีนี้โอเคมันก็มีจังหวะ อ่ะลูกแรกอาจจะมองว่าโอเคมันเป็นจังหวะที่แบบ อ่าลูกกระชอกที่แบบอ่ายิงติดยิงติดเซฟของของตัวซาก้านะ
ซาก้า อืม
อืมแต่ว่าจังหวะที่ต้องต้องชมนะว่าโอบาไวมากในจังหวะที่วิ่งแซงเบียดกองหลังเข้าไป tap in ลูกนั้นเพราะว่าตอนแรกก็ไม่คิดว่าโอบาจะวิ่งเข้าไป tap in ได้ได้ไวเหมือนกัน
เออเออเหมือนเหมือนเหมือนเห็นความกระหายเนาะแบบว่าสำหรับสำหรับเขาที่ที่เขาอยากจะพิสูจน์ตัวเองด้วยแหละว่าแบบว่าโอเคเขายังเป็นกัปตันทีมอยู่แล้วเขายังแบบ
อืมอืมใช่ใช่ใช่
พร้อมที่จะแบบว่าช่วยเหลือทีมนี้อยู่อ่ะก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีก็ก็ดีใจที่ได้เห็นแบบว่ากัปตันทีมกลับมายิงเนาะ
อืมอืมใช่ใช่เราว่ามันสำคัญโดยเฉพาะแบบ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันมันแฮตมันถึงขั้นที่ว่ายิง ยิงได้จนยิงครบสามลูกได้จ่ายด้วยลูกหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมของโอบาเกมหนึ่งเลยแล้วก็ ถ้าคนอื่นในตำแหน่งในเกมลุกเนี่ยเรารู้สึกว่าทุกคนสอบผ่านหมดสำหรับวันนี้ ทุกคนโอเคหมดถึงแม้ว่าเปเป้อาจจะดวงแตกนิดนึงที่วันนี้แบบยิงชนเสาไปลูกนึงแต่ว่าเด้งก็ดันแบบเข้าทางโอบาอะไรเงี้ยหรือลูกที่แบบจะชิปข้ามแล้วดันชนคานอะไรลูกนั้นก็เสียดายเหมือนกัน เพราะจริงๆวันนี้เปเป้ก็เล่นดีมากจังหวะที่เปเป้วันนี้ดูดูมีพิษมีภัยค่อนข้างพอสมควรเลย
ก็ผมว่ามันเป็น
อาจจะ
อืมฤดูกาลที่สามอ่ะหมายถึงแบบ
อืม อืมอืมอืม
มันมันน่าจะถึงเวลาแล้วล่ะมั้งหมายถึงแบบ
ใช่ใช่
เพราะว่าเพราะว่าถ้าพูดกันตามตรงท้ายฤดูกาลที่แล้วเปเป้ก็ทำได้ดีไง อืมก็ก็
อืมอืมเนี่ยเนี่ยแล้ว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 ฟอร์มแบบนี้เลย
อืม
ฟอร์มแบบวันนี้เลยสำหรับฤดูกาลที่ท้ายฤดูกาลที่แล้วเนี่ย
เพราะเราเราคิดว่าช่วงแรกเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องแบบการปรับตัวด้วยกับเรื่องความแบบเล่นยากที่แบบว่าเขาเคยชินอะจนมาในตอนนี้ที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเออมันเล่นง่ายขึ้นจริงๆอะหมายถึงจากจากฤดูกาลที่หนึ่งเป็นฤดูกาลที่สามอะโอเคมันใช้เวลาแหละแต่ว่า
ก็เป็นประมาณนี้เลย
เราก็โอเคขึ้นกับเขาเพราะว่าในส่วนของการเล่นง่ายหรือว่าการจูนกับเพื่อนร่วมทีมเงี้ยมัน มันดีขึ้นจริงๆอะ เราเราอันนี้เราพูดถึงในการแบบประสานกับแบบโอเดการ์ดหรือลากาเซตหรือว่าโอบาหรือว่าซาก้าอะไรเงี้ยอืมผมว่าตอนเนี้ยที่เปเป้อาจจะต้องเพิ่มหน่อยที่รู้สึกว่า เออยังขาดขาดอยู่อะคือแบ็คขวา
อืมอืม
ที่ที่รู้สึกว่ามันยังแบบเหมือนด้วยความที่อาร์เตต้าเขาใช้หลายแบ็คขวาด้วยมั้ง
ใช่
มันเลยทำให้แบบ
อืม
การจูนของเขาระหว่างตัวรุกกับตัวรับมันคนละคลื่นกันอะหมายถึงแบบเพราะว่าตัวตัวรุกจริงๆมันก็สมิธโลซาก้าโอเดกาโอบาลากาเซต
ใช่เหมือนเหมือนเขาเหมือนเวลาพอเขาขึ้นเกมรุกเนี่ยสิ่งที่เขามองหาไม่ใช่แบ็คที่อยู่ฝั่งเดียวกับเขานะแต่กลับเป็นมิดฟิลด์ที่อยู่ฝั่งเดียวกับเขา
อืมอืม
ซะส่วนใหญ่ที่การช่วยเหลือเพราะว่าสุดท้ายเขารู้แหละว่าจ่ายแบ็คยังไงอ่ะแบ็คเขาก็ต้องเข้าริมเส้นแล้วเปิดหรือไม่ก็ต้องส่งกลับหลังเพื่อที่จะเซตบอลใหม่มันก็เป็นอย่างนั้นแล้วจังหวะการเข้าขึ้นเกมของอ่าอย่างนัดก่อนเป็นเซตติกแล้วอันนี้กลับมาใช้อ่าแชมเบอร์เนี่ยก็เห็นแล้วว่าแชมเบอร์ก็ก็ตามสภาพอ่ะ แล้วเพราะว่าวันนี้จริงๆข้อเสียของวันเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเกมรับ แล้วก็เอลเนนี่ที่ก็เอลเนนี่อ่ะก็คือจังหวะที่เสียแบบอยู่ดีก็เสียบอลเฉยเลยอะไรเงี้ย จังหวะที่จะต้องคืนบอลส่งบอลจังหวะจ่ายบอลสั้นที่แบบขาดขาดกันเกินนะคะที่แบบเป็นมิดฟิลด์เนี่ยก็จะมีปัญหา เป็นเงี้ยตลอด แล้วเราก็จะเห็นวันนี้แต่ว่าวันเนี้ยมันทำให้เราเห็นเลยว่านี่แหละคือเหตุผลที่ต้องเซ็นโกมือสอง เข้ามาในทีมแล้วเรมเดลก็โชว์แล้วว่าวันนี้ทำให้เขาทำให้ทีมเราเก็บ clean sheet ได้
พูดถึงเอลเนนี่ก็ Chaos Factor เหมือนกันนะลูกจ่ายดีๆก็มีนะ
คือเอลเนนี่อ่ะ ต้องใช้คำว่าลูกผีลูกคนจริงๆแหละเพราะว่าถามว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเราได้ประตูจากเอลเนนี่สวยๆเนี่ยบานเลยเยอะมาก
อ่ะไม่ว่ายิงเองหรือว่าจะจ่าย
เป็นคนที่ ใช่ จังหวะแบบ create เกมบางบางอันเราก็รู้สึกว่าอู้ ใช้ได้นะแต่ว่า พอมาดู in detail เนี่ยมัน ช็อตที่พลาดมันก็มีเหมือนกันแล้วมันก็ บางอย่างก็พลาดจนรู้สึกว่า เอ้ยมันไม่ควรจะพลาดแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยมันมันเหมือนกับฟอร์มในการเล่นมันไม่คงที่เลยสำหรับเอลเนนี่ อืมก็เลยเข้าใจเลยว่า
ใช่ใช่ใช่
มันมันมันเลยต้องมาอยู่ในตำแหน่งที่เป็นแบบ backup เพราะว่า ด้วยฟอร์มของตัวเองที่ไม่สามารถรักษามาตรฐานได้ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ส่วนกองหลังเนี่ยก็ก็ตามสภาพตามที่เรามีวันนี้จริงๆอ่ะโดนหลายลูกเหมือนกันที่เราควรจะเสียเช่นแบบลูกต้นเกมที่ที่แรมเดล ที่ฝั่งหนูเขาปั่น ปั่นเลียดแล้วแรมเดลปัดได้ลูกนั้นก็ถือว่าโอ้โหถือว่าโอเคเลยนะ
เออ
เขาก็แบบล็อกล็อกล็อกอยู่หน้ากรอบแล้วก็แบบปั่น ตอนแรกเรานึกว่าโดนแล้วเหมือนกันแต่ว่าโอ้แรมเดลจังหวะที่บินปัดจังหวะนั้นก็ ถือว่าใช้ได้แล้วก็จังหวะแบบ วันนี้รูแรมเดลมีความพยายามทุ่มเทสุดๆว่าแบบจะพิสูจน์ตัวเองว่าเฮ้ยกูไม่ได้เป็นแค่แบบว่าโกโฮมโกนเฉยๆอ่ะ
ทุ่มเท
ว่าเอ้ยกูมีกูมีคุณภาพเว้ยถึงได้ราคายี่สิบสี่ล้านอ่ะ อืมเพราะวันนี้ก็ดูเขาทุ่มสุดตัวทุ่มจนตอนแรกอ่ะ เห็นแล้วแหละว่าทุ่มกับทุ่มแบบ
ทุ่มไปหน่อย
ตั้งใจเกินไปไหมวะเออมันตั้งใจเกินไปไหมวะแบบจังหวะกระโดดแบบตัดหน้าแบบคว้าบอลแล้วต้องกระโดดสุดตัวเลยอะ แล้วแบบล้มลงมาก็เจ็บแป๊บหนึ่งแล้วก็อุ้ย เข้าใจแล้วแหละว่าแบบว่ามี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  motivation แต่ว่าโอ้โหเกินอันนี้อันนี้อันตรายไปนิดนึง
เออเออตกตกใจ
เพราะแบบกล้องตัดไปทีคือเป็นเรโน่กำลังแบบเปลี่ยนชุดแล้วก็แบบอุ้ย
เออ
ไม่ได้นะ
เอ อเออ
จบแบบนี้ไม่ได้นะวันนี้อุตส่าห์ฟอร์มดีเลยเออวันนี้ต้องยกความดีความชอบให้ให้เรโน่เอ้ยให้ให้แรมเดลเลย เพราะว่าพูดใหม่ วันนี้ต้องต้องยกความดีความชอบให้ แรมเดลเต็มๆเลยเพราะว่าแบบหลายลูกเหมือนกันที่เราควรจะเสียแต่ว่าก็ได้แรมเดลเนี่ยช่วยไว้ หลายเซฟอยู่แหละเยอะมากจนแบบเอาง่ายๆคือเขาก็ยิงเข้ากรอบค่อนข้างเยอะนะไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีโอกาสยิงนกตกปลานะ
เดี๋ยวตามสแตท
อืมแต่ว่าก็เป็นแรมเดลที่เซฟได้หมดเลย อืมเราก็รู้สึกว่าโอเคเนี่ยแหละค่าตัวโกยี่สิบสี่ล้านอ่ะ มันก็ถือว่า
มันควรจะประมาณนี้แหละ
คุ้มใช่ใช่มันต้องเป็นอย่างนี้แหละ เราก็รู้สึกว่าเออเราอุ่นใจแล้วถ้ามีบอลถ้วยเราต้องเป็นแรมเดลแล้วบางคนแบบ ที่รู้สึกว่ายังไม่สบายใจที่จะแบบเป็นแรมเดลหรออะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ก็ให้รู้ไว้ว่าโอเคนัดนี้เขาพิสูจน์แล้วแล้วว่า เขาเขาดีพอที่จะเป็นโกมือสองแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ดีกว่าลูนาซันแน่ๆใช่ส่วนเรื่องเกมรับเนี่ยเดี๋ยวก็
อืมอืม
วันนี้มันพูดก็เห็นแล้วแหละว่าขนาดเป็นเวสบอมเนี่ยก็มีปัญหานะ จริงๆแล้วมีปัญหาแต่ว่ามันแค่ไม่เสียประตูแค่นั้นแหละ
อ่ะอย่างเดี๋ยวลองดู stat นิดนึงก็ได้อย่างวันเนี้ย
ครับ
total shot ของเราคือสิบสี่เนาะแล้วก็ big chance เราคือสี่ total shot เนี่ย on target เก้าเป็นประตูหกซึ่ง
อืม
อ่ะเราเข้าใจว่าเป็นเป็นเวสบอมด้วยส่วนหนึ่งแต่ว่าในขณะเดียวกันอ่ะอย่าง วันเนี้ยมันทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะคอนถ้าเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าเรากลับมาเป็นแบบ โอบาหรือลากาเซตที่แบบว่าอ่ะพอเกมอย่างเงี้ย มันสามารถ convert ได้มันก็ยังรู้สึกอุ่นใจไปบ้าง ได้ได้รู้สึกว่าอ่ะอย่างเก้าเป็น เป็นหกอะก็เข้าใจว่าเจอเวสบอมแหละแต่ว่า เออด้วยสถิติแล้วหรืออะไรเงี้ยคือ จำนวนรวมอ่ะมันไม่ได้เยอะ ถึงขั้นที่ว่า เออน่าน่าแบบน่าตื่นเต้นแบบยี่สิบกว่าช็อตอะไรเงี้ย ช็อตน้อยกว่านัดเบรนท์ฟอร์ด มันเรื่องของประสบการณ์อะอย่างอย่างอ่ะอย่างวันเราก็ขอแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ retcon ตัวเองที่แบบว่าอ่ะนัดแรกที่เราพูดว่าแบบอ่ะเรื่องฟอร์มหรือเรื่องอะไรเงี้ย สุดท้ายแล้วเออเราก็มองว่า พอพอมาดูกันจริงๆแล้วความ ระยะห่างระหว่าง มาร์ติเนลลี่หน้าเป้าหรือบาโลกันอ่ะมันก็ยังห่างจากแก๊งนี้อยู่ดีอ่ะหมายถึงแบบมันมันเลยถึงเราถึงค่อนข้างที่จะอยากได้หน้าเป้าใหม่ถึงแม้ว่าจะแบบ จะมีแล้วก็ตามแต่ว่าการมาช่วยแบ่งเบา เหมือนเหมือนที่แรมเดลกำลังทำกับเรโน่ตอนเนี้ย มันการที่จะมาช่วยแบ่งเบาแบบในฐานะแบบ striker คนที่สองหรือสามอะไรเงี้ยมันมันจะมันจะดีมากๆเลยถ้ามันมีสักตัวหนึ่งแต่ว่าณตอนนี้ถ้าเราคิดออกมาจากหัวเราก็ยังคิดไม่ออกแล้วว่า ยังยังคิดไม่ออกว่าจะเป็นใครอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามันมีก็จะดีอะไรเงี้ยเพราะว่า ก็เข้าใจว่าเออนัดนี้มันเป็นวันที่มาแล้วในวันที่ไม่มาล่ะ เออมันมันก็มันก็มีประเด็นนี้อยู่ที่แบบว่า
อืม
เราต้องการ squad depth อะเราต้องการกำลังเสริมที่แบบ เราไม่เออเราต้องการผู้เล่นที่ เปรี้ยงป้างที่สามารถมาเปลี่ยนอะไรได้ก็จริงแต่ว่าในขณะเดียวกัน squad depth อะอ่ะพูดถึงเรื่อง squad depth นิดนึงก็ มันไม่ใช่ว่านัดนี้เราไม่อยากเอาเด็กลง แต่ squad เราไม่มีไม่พอด้วยซ้ำมาตอนเนี้ย คือคือนัดเนี้ยถ้าพูดกันตามตรงมันก็สามารถโปรโมทเด็กขึ้นมาเล่นได้แหละเพราะมันก็คือ
ฮะ
อี เอฟ เอล ครับอะอย่างแบบเด็กแบบอาซีสหรือว่าเด็กแบบ อ่าเทเลอร์ฮาร์ดหรือว่าโอมารีฮัตชินสันหรืออะไรต่างๆที่แบบว่าอยู่ academy อย่างเงี้ยมันก็เอาขึ้นมาเล่นได้ครับแต่ในขณะเดียวกันน่ะ มันสำคัญกว่าสำหรับชุดใหญ่ด้วยอะหมายถึงแบบ มันมันสำคัญสำหรับเขาที่จะ
ใช่ใช่
เรียกฟอร์มแล้วก็สร้างความมั่นใจจากตรงนี้อะนะอืม
เพราะว่าจริงๆเขาจริงๆถ้าจัดแบบ อี เอฟ เอล ปกติเนี่ยก็เด็กโรงพยาบาลเลยนะแล้ว ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กที่ผสมกับชุดสำรองแต่อันเนี้ยก็คือเห็นเลยว่า เขาก็พยายามใส่ตัวจริงไปประมาณหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าเขาต้องการที่จะเรียกฟอร์มนักเตะบางกลุ่มกลับมาเพื่อที่จะ เอาฟอร์มเหล่าเนี้ย เมื่อได้ความมั่นใจแล้วเนี่ยไปสู้กันในลีกได้ต่อเนื่อง เหมือนกับเรียกเรียกฟอร์ม
เออมันต้องการจุด reset นั่นแหละอืม
ใช่ใช่ใช่มันต้องการโมเมนตัมอะไรสักอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าโอเคได้แบบ ได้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 รู้สึกว่าปลดปล่อยแบบจากที่เราสองแมตช์แล้วเราเสมอเราเราขอโทษ จากสองแมตช์ที่เรารู้สึกว่าแพ้แพ้แล้วแบบไม่มีสกอร์เลย
เราแพ้ ไม่มีสกอร์ไม่พอไม่มีทรงด้วยแบบ
อืม อืม
รู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่แบบว่าอ่าวันนี้ขอชมนิดนึงไม่ได้ชมเรื่องแผนการเล่นแต่ว่าชมเรื่องแบบ การตัดสินใจของอาร์เตต้าแล้วกันที่จะทำแบบเนี้ยที่ว่า มันสำคัญจริงๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าหลุด ถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนี้ไปอ่ะเราลองดู โปรแกรมคร่าวๆ อ่ะมันจะเป็นแมนซิตี้แล้วก็จะมีเบรกทีมชาติ แล้วก็เป็นนอริชเป็นเบอร์ลี่เป็นสเปอร์ซึ่งอ่ะช่วงนี้จริงๆอ่ะนอริชเบอร์ลี่สเปอร์อ่ะมันควรจะได้สักแบบอย่างน้อยอ่ะ สักหกคะแนนอ่ะอย่างน้อยนะเพราะว่าเพราะว่าจริงๆมันแบบมันสำคัญแล้วแหละแต่ว่านัดที่เจอซิตี้เราก็ไม่ได้เราก็พูดตามตรงว่าเราไม่ได้หวังอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่า อ่ะอย่างอย่างนัดเนี้ยมันมันแสดงให้เห็นแล้วว่าอ่ะถ้าเกิดว่า นัดนี้ส่งเด็กลงแล้วมันฟอร์มไม่ดีแล้วเราไปแพ้ซิตี้แล้วเราไปหยุดทีมชาติการกลับมาเจอนอริชเนี่ยแม่งแทบจะเป็นจุดที่แบบว่า must win สุดๆเลยอะ นัดหน้าที่เจอแมนซิตี้อ่ะเราสามารถเข้าไปด้วย ด้วยศูนย์ได้สำหรับการที่ว่าอ่ะเราแพ้มาสองนัดในลีกก็จริงนะแต่ว่าอ่ะเรา ชนะเวสต์บอมมาด้วยการที่แบบว่าอ่ะกองหน้าเรา in form หรืออะไรต่างๆมันจะทำให้ความกดดันที่แบบว่า หรือโมเมนตัมของนักเตะเองมันจะ มุ่งไปหานัดซิตี้อ่ะโอเค แพ้ไม่เป็นไร เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่เพราะเพราะระดับทีมมันยังต่างกันอยู่แต่ว่าอย่างน้อยคือ เออมัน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 มีความแบบกระหายมันมีความอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่า ถ้ายิ่งตอนเนี้ยเราชนะแล้วเราแพ้นัดเจอซิตี้อีกอะนักเตะมันจะยิ่งอยากกลับมาแต่ถ้าเกิดว่านัดนี้เราแพ้นัดซิตี้เราแพ้มันจะยาวแน่นอนแบบเราเชื่ออย่างนั้นอืมก็เลยรู้สึกว่าอ่ะ เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องของอาร์เตต้าสำหรับที่เลือกตัวผู้เล่นอย่างนี้มาอืม ไม่งั้นก็จะยาวกันแน่นอน
ทีแล้วเราว่าร้านเนี้ยก็โอเคมันก็ประมาณนี้แหละว่า เพราะก็ก็พูดกันตามตรงว่าเพราะว่าคู่แข่งเป็นเวสต์บอมที่ที่แบบ อืมด้วยด้วยด้วยสภาพทีมที่เขาจัดผู้เล่นลงมาแล้วเนี่ยมัน ค่อนข้างจะจะมีคุณภาพน้อยกว่า น้อยกว่าอาร์เซนอลมากประมาณหนึ่งก็เลยผลออกผลแล้วเลยก็ออกมาเป็นตามตามสภาพที่ว่าเรายิงได้ถึงหกประตูอะไรเงี้ย
อืม
อืมแต่ว่าโอเคถ้าเรามองกันในนัดต่อไป ก็ถามว่านัดต่อไปเนี่ยมันการที่ไปเจอแมนซีเนี่ย เรา เราคิดมันมีเปอร์เซ็นต์ไหมที่จะออกมาเป็นเหมือนเชลซีก็พูดกันตามตรงว่าก็มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ที่จะออกมาเป็นเหมือนเดิมเลยมีสิทธิ์ครับแต่ว่า
อืม
อย่างน้อยเราก็เราเราใช้คำว่าจะใช้คำว่าอะไรดีอะ เราขอหวังว่า อย่างน้อยเนี่ยนัดแมนซิตี้เนี่ยขอขอให้ ฟอร์มผู้เล่นบางคนเนี่ยกลับมาในในฟอร์มที่ควรจะเป็นและสู้ได้รู้สึกว่า เหมาะสมที่ที่รู้สึกว่าที่บอกว่าเต็มที่แล้วอะ อืมเราเรารู้สึกว่าถ้าถ้าแพ้ก็โอเคแพ้ก็คือแพ้แต่ว่าอย่างน้อยขอให้ส่งบอลกลับมาก่อน กับความมั่นใจของผู้เล่นที่พร้อมที่จะจะจะลงเล่น
ขอให้สู้อย่างเต็มที่แล้วก็ขอให้แบบว่า
นะ อืม
ฟอร์มถึงแม้ว่าผลงานทีมจะแพ้แต่ว่าอย่างน้อยเราอยากเห็นการที่แบบผู้เล่นได้ทำเต็มที่แล้วก็แบบว่า เหมือนเหมือนไม่เหมือนนัดเชลซีอะพอพอโดนเร็วแล้วคือ
อืม โดนเร็ว แล้วเหมือนหมดสภาพเลยอ่ะเหมือนหมดเหมือนปิดประตู ตายเลยอะ หวังว่าตอนนัดแมนซิตี้เนี่ยเราจะได้เห็นอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไปในทิศทางที่ดีขึ้นถึงแม้ว่าผลบอลอาจจะจะไม่ได้เป็นอย่างที่เรา ตั้งใจไว้ก็ตามนะแต่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะแพ้แหละแต่ว่าคิดว่าไม่น่าเยอะนะ
ส่วนตัวคิดว่าน่าจะแพ้แบบเฉือนมากกว่าไม่เหมือนนัดเชลซีอะมีทรงอะไรสักอย่างที่รู้สึกว่าถ้าโอบา
อืมอืมอืม ใช่ใช่ขอขอแค่มีทรง
ถ้าโอบาได้กลับมาในฟอร์มเนี้ยหรือว่าถ้าแบบ ถ้าลากาเซตฟิตพอที่จะได้ลงอ่ะ เราเราขอให้มันเป็นแบบ อย่างน้อยสมมติว่าเป็น อ่ะอย่างอย่างเรา ในหัวเราตอนนี้อาจจะเป็น โอเดกาด อ่าเปเป้สมิธโลแล้วก็โอบา
อืม
อืมประมาณนี้แต่ว่าสำหรับซาก้าเนี่ยเรารู้สึกว่าอ่ะอย่างนั้นนี้ก็ก็ลงเยอะนะลงเต็มเกมอะก็เลยรู้สึกว่าอย่างอย่างซาก้าอาจจะสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้จากเบนช์หรือแม้กระทั่งลากาเซตก็ตามอืมก็ก็อยากให้รู้สึกว่าแบบ มีสำรองที่สามารถพร้อมที่จะ รู้สึกว่าพอลงมาแล้วอาจจะมีอะไรเปลี่ยนได้อะอยากให้มี feel นั้นเพราะว่าในเกม กับอ่าเชลซีเนี่ยถือว่าแห้งมากเพราะว่าอาลากาเซตไม่มีแล้วโอบาก็ไม่ฟิตเออมันมันไม่พร้อมอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่าแบบมันไม่มีความหวังเลยอะแต่อย่างนั้นเนี้ยมันมันมีแบบตัวกลับมาแล้วยังมีขาดแค่เบนไวท์กับปาเตแล้วก็กาเบรียลที่รู้สึกว่าอ่ะเพราะว่าเทียนี่เทียนี่เอาจริงก็ ทั้งเทียนี่ทั้งมาร์ติเนลลี่ที่เป็นเรื่องที่โชคดีมากสำหรับเกมเชลซีที่ไม่ได้เจ็บยาวกันตามๆกันไปก็จะเป็นแค่ตะคริวกันก็รู้สึกว่า อ่ะอย่างน้อยก็ยังมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในช่วงกลางสัปดาห์ เดี๋ยวมารอดูกันว่าสำหรับสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงกับเกมเจอกับแมนซิตี้ฮะอาจารย์เจอกับลูกศิษย์นะ หกโมงครึ่งวันเสาร์เดี๋ยวเจอกัน ดูจบแล้วก็หลังเกมกันที่เพจของเราครับอาเซเศร้าเหมือนเดิม สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปด้วยรอยยิ้มครับ ค่ำคืนนี้วันวันนี้คะแนนความเศร้าไม่มีนะครับเพราะว่าอ่ะโอเค
นี่ครับ
ถือว่าเป็นนัดที่ดีครับเรา ทดไว้เสาร์นี้แล้วกันเดี๋ยวรอดู
เราดูครับ อ่าวันวันนี้อาจจะไม่ได้สุกแบบ official แล้วก็ไม่ได้เศร้าแบบ official แต่ว่าเดี๋ยวรอดู
ก็เป็นศูนย์ก็เป็นศูนย์
ว่า ศูนย์ไปแต่ว่าอย่าง วันเสาร์นี้เดี๋ยวรู้กัน ว่าจะเศร้าแบบ official หรือเปล่า
ทางเรา
ครับผม
คิดว่า สามหนึ่ง กันทั้งคู่ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณครับ
นะครับ